สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ พี่จะมาบอกวิธีหาของทั้งหมดที่มีตามนี้เลยนะคะ ว่าเราจะหาได้จากไหนนะคะ โดยที่เราจะได้มาฟรีๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อคลาสตัวละครมาใส่ค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ พี่จะให้น้องๆนะคะ ไปหาเบ็ดตกปลามาก่อนนะคะ โดยที่เบ็ดตกปลานะคะ จะสามารถหาได้จากบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ เราก็หยิบเบ็ดตกปลามาเลยเนอะ ต่อไปนะคะ พี่จะให้น้องๆนะคะ หาตกกุญแจนะคะ ซึ่งในวันที่สามของเกมนะคะ จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาค่ะ เราก็สามารถค้นหาบ่อที่มีกุญแจได้เลยนะคะ กุญแจจะสุ่มเกิดตามบ่อนะคะ โดยที่เราจะต้องตกให้ได้เป็นจำนวนแปดดอกเนอะ เพื่อที่จะเข้าไปในน้ำวนนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้กุญแจครบแล้วนะคะ เราก็ลงมาในน้ำวนได้เลยค่ะ แล้วก็นำกุญแจนะคะ ที่เราตกได้มาไขประตูนะคะ โดยที่จะใช้จำนวนทั้งหมดแปดดอกค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถช่วยกันตกกุญแจกันได้เลยนะคะ แล้วก็รวมกันมาเปิดค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการโจมตีนะคะ โจมตีกบทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในนี้ โดยจะมีเป็นเว็บนะ ก็จะด่านหนึ่ง ด่านสอง ด่านสาม ก็จะเป็นบอสตัวใหญ่นะคะ เราก็ต้องทำการ ฆ่ากบให้หมดทุกด่านค่ะ เมื่อเราเคลียร์กบหมดทุกตัวนะคะ เราก็สามารถมาเปิดหีบได้เลยนะคะ โดยของที่สุ่มนะคะ ก็จะเป็นของที่เหมือนกับเพื่อนที่ช่วยเราโจมตีเนอะ ก็ประมาณนี้เนอะ โดยที่เราจะสุ่มได้หนึ่งในสี่นะคะ เช่นตานี้พี่ก็จะได้เป็นเกาะมานะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาตกเบ็ดนะ อย่างที่พี่บอกต้นคลิปเลย คือเราต้องเอาเบ็ดมาตกในบ่อนี้นะคะ ซึ่งเบ็ดพี่ไม่มั่นใจว่าเลเวลหนึ่งตกได้ไหม แต่ตอนนี้เบ็ดพี่เป็นเลเวลสองนะคะ ก็คือเลเวลหนึ่งตกได้แน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าของจะออกยากเปล่า แต่เลเวลสองที่พี่ใช้ตกนะคะ ของก็ออกมาดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ใช้เวลาในการตกนานพอสมควรไหม สิ่งที่ตกได้ชิ้นแรกของพี่นะคะ ก็เป็นหอกพิษนั่นเอง ซึ่งก็สามารถมอบให้เพื่อนได้เลย หรือเราจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้ค่ะ พี่ก็มองว่าเราใช้เวลาในการตกนานมากเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนก็ตกเหมือนกันค่ะ เปอร์เซ็นต์ในการออกน่าจะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยค่ะ พี่ก็ตกจนถึงกลางคืนเลยนะคะ นึกว่าตอนกลางคืนนะคะ จะไม่มีควางเข้ามาในนี้ได้ แต่ผลสรุปเป็นอย่างคลิปเลยค่ะทุกคน มีควางบุกเข้ามานะคะ แล้วก็มีเจ้าหมาป่าด้วยค่ะ คือแบบว่าเป็นหมาป่ากลางคืนเนอะที่บุกเข้ามาอันตรายมากๆเลย ทางที่ดีก็คือเราจะต้องตกในตอนกลางวันนะคะ แล้วอันที่สองของพี่นะคะ ก็จะเป็นลูกดอกนะคะ ที่พี่สามารถตกได้ โดยการตกลูกดอกของพี่ก็จะติดอยู่ตรงขอบบ่อนะคะ ก็งงเลยจนน้องบอกว่านี่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ พี่ก็ถามว่าของใครนะ แต่น้องก็บอกของพี่ คือมันได้มานะคะ ถามว่ายากไหมสำหรับพี่คือไม่ยาก แต่สำหรับน้องๆที่ตกในบ่อยังไม่มีใครได้เลย ก็แล้วแต่ดวงจริงๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ damage ลูกดอกนะคะ พี่ใช้ในการยิงหมานะคะ หมาป่า หมาป่าธรรมดานะคะ สี่ครั้งนะคะ ซึ่งลูกเขาให้มาแค่สามแล้วเป็น infinity นะคะ สี่ครั้งนะคะ เจ้าหมาถึงจะตายนั่นเอง ก็โดยรวมๆพี่ว่ามันยังไม่ดีพอ คือน่าจะแรงกว่านี้อีกหน่อยแบบว่าการรีครั้งหนึ่งก็ทำให้หมาป่าธรรมดาตายถือว่าก็ดีมาก แต่นี่คือต้องใช้สี่ครั้งนะคะ สี่ดอกหมาป่าถึงจะตายค่ะ ซึ่งตอนนี้เราได้มาครบแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีน้องตกได้เกาะไปเนอะ แล้วแต่เกาะเราเปิดกล่องได้อยู่แล้ว ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นของชิ้นที่สี่ของพี่ก็คือรองเท้ากบค่ะ ก็จะครบเซตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับที่เขาบอกนะคะทุกคน โดยที่จะมีเป็นหอกพิษ แล้วก็เป็น เป็นอะไรอะทุกคน เป็นเกาะนะคะ แล้วก็เป็นลูกดอก แล้วก็เป็นเท้ากบนะ เราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อย โดยที่เราจะใช้วิธีการตกเท่านั้นค่ะ